สวัสดีครับปั้มนะครับวันนี้เราอยู่ที่ Muscle Factory พัทยานะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับเป็นสองวันก่อนแข่งแล้วก็อันเนี้ยเป็น last pump ของปั๊มแล้วก็คือปั๊มสุดท้าย ไม่เล่นหนักมากไม่เล่นหนักเลยแหละแค่แบบให้ไกลโคเจนให้ carb มันแบบเดินเข้ากล้ามเนื้อเฉยๆนะครับอาจจะเล่นแค่แบบส่วนสองท่าอกสองไหล่สองหลังสองประมาณนั้นครับแค่เบาๆนะครับไม่ได้แบบว่าต้องการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่า damage อะไรมากแล้วแค่ให้ไกลโคเจน ระ blood work มันเข้าแบบ blood flow ไม่ใช่ blood work เออมันเข้าไปตามกล้ามเนื้อเฉยที่กินเข้าไปนะครับตอนนี้ปั๊มกินไปสองมื้อแล้วเหลืออีกสี่มื้อวันนี้วันนี้โหลด carb เริ่มโหลด carb ยังไม่หนักมากน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัม carb นะครับยังไม่เยอะน่าจะเป็นเยอะพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้น่าจะประมาณสี่ร้อยกรัม carb เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายดูทีหนึ่งแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวปั้มได้ก่อนนะครับ เดี๋ยว carb หมด เจอกัน นี่ท่าที่สองของเรานะครับเล่นเป็น chest press ไม่หนักมากเหมือนเดิมเบาๆ
เทคโนโลยิมนะครับ เทคโนโลยิม
เล่นสี่เซตแล้วก็ ไม่มีเทคนิคอะไรไม่ดอกไม่อะไรเลย เพราะเราต้องการแค่ให้ไกลโคเจนเดินไม่ใช่ไล่ไกลโคเจนออก
นู่นนะไง ลองหน่อยดิ เอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าพี่ช่วงพี่ปั๊มพี่ปั๊มช่วงอย่างก่อนแข่งเนี่ยพี่เล่นกี่ทีนะแข่ง
สอง
สอง
สองแปดสองแล้วแต่เป็นเนี้ยเป็นสุดท้ายก็แปด
ลองนี้ดูก่อน แล้วเราไม่มองอะไรเหรอ โอ้โห นี่หมดแล้วนะ หมด โอ้ เล่นท่าหนึ่งสองเซตเนี้ย ไม่ไม่เอ้ยเล่นส่วนละสองท่า เล่นส่วนละสองท่านะครับทุกคน
บิดยังไงให้ไม่เข้าไหล่เนี่ย บิดอย่างนี้เหรอไม่ไม่จับอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเคลื่อนลงแล้วก็อย่าห่อตัว จับอย่างนี้ พิงหัวตลอดเวลา ตลอดเวลาต้องใช้สันมือดัน ใช้สันมือใช้ เราไม่มี อย่าห่อตอนดันใหม่เนี่ยอย่า
สอนเด็กมือนี่นะครับ
อย่าห่อ มือแผ่นเล่นตลอด ใช่
นี้ทีมงานถ่ายทำของเราก็ได้มีโอกาสนะครับผมเล่นกับพี่ตั้มด้วย อย่าอิจฉาล่ะทุกคนดู ตัดผมก็ไม่รู้อีก
คนดูบอกที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเล่นออกล่างอีกขั้น ที่เคเบิลสาม
กูไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย เจ็บไปหมดเลยสัตว์
เดี๋ยวเราจบอกที่เคเบิล High to low crossover ล่าง
หรือมึงถ่ายแล้วนี่ก่อน ว่าถ่ายถ่ายหน้าดีกว่า
นี่เดี๋ยวทำ เออ นั่นแหละใช้ศอกเป็นตัวล็อกไว้ไม่ให้น้ำหนักมันยืดไปถึงไหล่
พี่ปล่อยมันเล่นเถอะ
ก็อย่างนี้นะครับทุกคน ไอ เอฟ บี พี กี่ทีแล้ววะ
พี่สงสารมันสงสารหมาสงสารแมวแถวบ้านดีกว่า
แต่ผมสงสัยว่าเล่นเล่นวันนี้แล้วคือพรุ่งนี้ก็คือต้องต้องพัก
พักแล้วใช่
คือต้องพักไม่ไม่ปวด
โหลดอย่างเดียว เพราะพรุ่งนี้เราคือการที่ ให้กล้ามเนื้อเก็บ carb เก็บไกลโคเจนเข้ากล้ามเนื้อแหละมันก็จะแห้งลงแล้วก็ฟูขึ้นอีก ใช่วันนี้เราเล่นไม่ต้องการให้กล้ามเนื้อมันแบบ damage มากเหมือนแค่แบบ ให้ไกลโคเจนอ่ะที่เรากินเข้าไปอ่ะคาร์โบไฮเดรตอ่ะมันเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อให้มันแบบได้ใช้แคลอรี่หน่อยแล้วก็พรุ่งนี้โหลดเต็มๆ แล้วก็พัก
แต่พรุ่งนี้ cheat day
นอนอย่างเดียว ใช่ cheat meal
cheat meal
ถ้ากินทั้งวันก็ไม่ต้องแข่งไง
เพราะว่าคาร์โบไฮเดรต มันจะถูกนำไปใช้อีกวันหนึ่งงงปะสมมติว่ามึงกิน carb วันนี้ carb จะถูกไปใช้อีกวันหนึ่งก็คือถ้าเราโหลดพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ carb ที่กินเมื่อวานมาใช้ใช่
แล้วกินอะไรอ่ะไอ้บิวพรุ่งนี้มื้อของพี่ปั้ม เค เอฟ ซี
ไม่เป็นไอ้นี่ burger and fries
เค เอฟ ซี
นี่โง่
เบอร์เกอร์ไก่ทอด
เค เอฟ ซีเค เอฟ ซีอาจจะเยอะไปหน่อย
ต้นระวัง
นี่นี่อันนี้เนี่ย
เอาไหล่ใหญ่ไงไหล่ใหญ่
แต่ว่ารอบนี้มีคน จีนเยอะ
ระหว่างเล่นเดี๋ยวเราจะ fit check กันหน่อย
อย่างเสื้อยืดกางเกง Camel ก็อะไรถุงเท้าขโมยเหรอ
หมวกขโมย
บุหรี่
กางเกง Camel ถุงเท้าขโมยอะไรอ่ะ เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าย้วยอะไรถุงเท้าถุงเท้าย้วย
อันนี้ก็ดูตลกเยอะเกิน
ต่อไปเดี๋ยวเรา move ไปที่ไหล่ เดี๋ยวเล่นแค่ side raise แล้วก็
ไม่เล่นด้วยแล้วเล่นได้อกกับไหล่
ไหล่หน้า หลังเนี่ยหลัง
อ๋อโอเค
เราเปิดไหล่ด้วย side lateral นะครับอาจจะแค่สี่เพชรน้ำหนักไม่ขยับและน้ำหนักเดินไปแหละแค่เติม ปัดปั๊มเฉย
โอ้ยูเล่นหน่อยหนักจังวะ นี่อะไรวะนี่อย่าโลซีเลยเหรอโอ้โห
เราไปท่าอะไรต่อพี่แจ๊ค
ก็เลย ไม่อะไรหลัง ก็เลยแต่
ตอนแรกผมนึกว่าที่พี่บอกแบบปั๊มปั๊มมันจะแบบสักยี่สิบทีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเท่าเดิมนะแต่ว่าแบบ ไม่ได้เพิ่มน้ำหนักด้วย
แดงด้วย
ตอนตอนนี้ ถอดโชว์บ้างดีกว่าถึงเวลาของผมแล้ว
ถอดเลยไอ้สัตว์ ถ้ามึงแน่จริงอ่ะบิว
มีคนมาสอดแนมแล้วตอนนี้ผมต้องเป็นตัวแทนพี่ปั๊มในการถอดเสื้อโชว์
ต่อไปเดี๋ยวเรา move มาที่หลังนะครับ มาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเล่นเป็น Lat pulldown กับ seated row แล้วกัน เบาๆ
พี่ปล้ำมาเพราะกาย ส่วนคุณมาพัทยามาเพราะ
เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ เสียงต้องนุ่มไว้ก่อน พี่ปั้มครับแล้วทำไมวันปั๊มก่อนแข่งเราถึงไม่ค่อยเล่นขา
เพราะว่าหนึ่ง อ่าขาไม่ใช้ไกลโคเจนเยอะอย่างที่บอกไม่เราไม่ต้องการใช้ไกลโคเจนทั้งหมดเราแค่ต้องการสะสมเข้าไปที่กล้ามเนื้อส่วนที่เราต้องใช้แล้วก็อย่างหนึ่งขาไม่ใช้เวลา recovery นานมีโอกาสที่ทำให้ร่างกายมันอมน้ำก่อนแข่งซึ่งเราไม่ต้องการตรงนั้น
กูเล่นอกก็เข้าไหล่หมดก็เพราะว่ากูโฟกัสไหล่
ไม่มันเป็นเพราะมึงไม่โฟกัสไอ้เหี้ย พี่พี่ว่าไอ้การมันดึงมาต่ำแล้วป่ะ
การต่ำไปลูกไอ้เหี้ย
โอเค แล้วมันก็ไม่บอกผม
ไอ้เหี้ยนี่ปล่อยเธอเลยสัส
นี่ดึงจะถึงเท้าอยู่แล้วอ่ะถ้าเกิดว่ากูถ้าเกิดว่ากูเล่นท่าเดียวกับไอ้เหี้ยการไม่งั้นไหล่กูแตกอะ ลงมาอย่างเงี้ย
โอเคครับก็วันนี้ปั้มซ้อมเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวต่อไปอ่ะจะไปซื้อของจะไปซื้อของเข้าบ้านนะครับไปแมคโครเดี๋ยวไปพาไปดูแล้วกันว่าปั้มเลือกซื้ออะไรนะครับช่วงวันโหลด carb นะครับว่ากินอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใช้อะไรบ้าง โอเคครับตอนนี้เราก็ move ไปที่แมคโครแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปั้มซื้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ช่วงโหลดปั้มต้องใช้อะไรบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้ซื้อทั้งหมดที่โหลดหรอกเพราะว่าบางอันที่บ้านมีอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าใช้อะไรบ้างไป
ที่ต้องซื้อคือข้าวเลย
ให้กูยื่นให้พี่ปั้ม มึงไม่ซื้อเอามาไอ้พอส เดี๋ยวเราเลือกผักกันก่อน อันนี้โซนแรกเรามาที่โซนผักก่อนนะครับปั้มมาหาหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เพื่อ ให้มันขับน้ำให้ร่างกายมันขับน้ำออกโดยธรรมชาตินะครับใช้หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะบอก มีปะ ไม่มี ไม่เป็นไร อันแรกไม่มีก็มา อย่างแรกหน่อไม้ฝรั่ง ไม่มี เดี๋ยวเราไปเราไปดูเนื้อสัตว์กันแล้วก็เดี๋ยวไปดูพวกของแห้งข้าว
การหยิบมะเขือเทศเชอรี่มา
นี่ไม่ใช่ของปั๊มนะของ น้องๆมันจะกินบาร์บีคิวกัน จริงๆต้องมีบลูเบอร์รี่แล้วก็กล้วยด้วยแต่ว่าปั้มซื้อจากฟู้ดแลนด์มาแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลือจริงนะครับซื้อเป็นคอนเทนต์เดี๋ยวมันซื้อได้แหละแต่ว่ามันจะเหลือจริงเพราะปั้มไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามี กล้วยแล้วก็บลูเบอร์รี่ด้วย แอสพารา
เอากล่องใหญ่ก็ได้นะทำเยอะปะล่ะกล่องใหญ่ก็ได้ หน่อไม้ฝรั่งได้แล้วนะคะ
ไปต่อไปเดี๋ยวเราไปดู อาหารสดกัน สดมากเลย สดก็ สด <laughs> อ๋อนี่ไง ก็อันนี้ แซลมอน ไปกินศุกร์เสาร์ ไปกันเลย ไม่เดี๋ยวเราไปเอาไก่อันนี้เดี๋ยวปั๊มให้ แฟนตักให้เอิร์ธตักเพราะว่า ระดับเรามันต้องมือเปื้อนแหละ อย่าให้เลือดไก่เปื้อนมือเราเลย สายเยอะ
อันนี้เอาสั่งในไก่แบบ
เนี่ยครับ
อ๋อ อันนี้อกไก่แบบไม่หนังเลยนะ
ไม่หนังไม่น่อง ไม่น้ำซุปแดกแม่ง
ไม่ตี
เราต้องซื้อสำหรับ
ประมาณนี้พอปะ พอแล้วเนาะ ชั่งน้ำหนัก
อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหมักต้องมีคนไก่ ชิ้นนี้น่ากินจัดเลย เดี๋ยวรอคืนแข่งเสร็จก่อนเดี๋ยวซื้อไปทำ เตงให้น้องๆกิน ค่อยมาซื้อได้ไม่ต้องค้างหลายวัน น่ากินว่ะ คืนวันเสาร์เจอกัน
สเต็กเนื้อเหรอ
สเต็กอย่าซื้อสเต็กสักสองสามชิ้นไหมทำให้พวกมัน แต่ใช้เงินที่มิวนั้น ใช้เงินบริษัท
เยี่ยม
เอาซิ่งบริษัท เดี๋ยวเราไปซื้อไข่แล้วก็กระทะ
ไข่ไก่เบอร์สอง
กระทะ
กระทะ
อ๋อน้ำเปล่า
ใช่ นี่ไงข้าวสารอยู่นี่
นี่ไงห้าโล ที่เรากินอยู่แล้ว
อ๋อ เราควรซื้อถุงขยะไปไหม
ไม่อยากเหรอ
เออเพราะว่าเขาให้มาถังเล็กเองอะ
ได้นะ
ต้องเอารถอีกคันป่ะ
จัดได้ ไม่รีบมายัง ไอ้อยู่ไอ้ทอสครับ ทำแล้วนะ
ไปเอา
ครับยาย
แบบนี้ก็
เดี๋ยวเจอกันหลังแข่ง ครับ สบายดีครับ ครับตากับยายสบายดีเนาะ ยังอยู่โอเค ก็บ้านซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่ต้องใช้ สองวันนี้นะครับที่อยู่ที่นี่ ประมาณนี้คร่าวๆเบสิกเลยไข่ แซลมอนอกไก่ข้าวสารน้ำ หน่อไม้ฝรั่ง สับปะรดนิดหน่อยนะครับช่วยย่อย แค่นี้แหละนอกนั้นก็ของน้องๆมัน เดี๋ยวเจอกัน